เป็นไปตามบทวิเคราะห์ที่วางไว้ให้เลยครับโหเมื่อวานนี้ครับใครที่ติดตามผลงานหน้าช่องของนัทครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับกับสามตัวที่จัดวางไว้ให้หน้าช่องเมื่อวานนี้ก็มาเต็มมาครบเป็นไปตามบทวิเคราะห์ทุกอย่างเลยครับนัทบอกเลยครับว่าทางด้านของอาร์เซนอลเองครับสุดท้ายแล้วจะไม่ชนะโจทย์ที่ตั้งไว้ครับแล้วก็อีกหนึ่งทีมครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับทีมรักเบอร์หนึ่งของนัทครับอย่างทางด้านของสิงห์บลูเชลซีครับบอกแล้วว่ากระแสน่าสนใจเสียเหลือเกินครับรูปเกมแบบสุดมันพลิกกลับมาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสี่ประตูต่อสามในช่วงทดเวลาบาดเจ็บและอีกคู่หนึ่งครับบอกแล้วครับว่าทางด้านของอิสตันบูลครับจะเปิดบ้านไม่แพ้เบซิตัสเป็นอย่างน้อยใครที่ตามผลงานหน้าช่องก็ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับและสำหรับพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวครับเมื่อวานนี้แฮปปี้เต็มเครื่องเอาเรื่องสุดจัดกันไปอีกแล้วครับกับแนวทางที่นัดวางไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น สิบเค ครับและชุดโครงการ สาม ที่จัดวางไว้ให้ก็แตกเข้มๆวินวินกันไปหนึ่งชุดใครที่อยู่ในครอบครัวผ่านมาเห็นคลิปนี้ร่วมคอมเมนต์คำว่าสดชื่นมาให้นัดหน่อยแล้วกันนะครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับโปรแกรมฟุตบอลคืนวันศุกร์ครับห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเจอเจอกับผมเดอะนัทแบบนี้ครับแน่นอนว่าจะต้องมีบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลทัศนะฟุตบอลที่น่าเลือกมองประจำค่ำคืนวันนี้มาฝากกันเหมือนเดิมครับวันนี้รายการฟุตบอลยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมครับยังมีหลากหลายลีกหลากหลายคู่ที่น่าจับตามองส่วนสามคู่ที่นัดวิเคราะห์และคัดสรรมาให้แล้วเป็นอย่างดีจะมีคู่ไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับ คู่แรกครับประจำค่ำคืนวันนี้ครับให้มองไปที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีกันได้เลยครับเป็นทางด้านของไอแฟรงก์เฟิร์ตครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวเดอร์เบอร์เมนครับสำหรับคู่นี้ครับมองจากภาพรวมและกระแสทุกอย่างแล้วครับให้เลือกมองไปที่เจ้าบ้านอย่างไอแฟรงก์เฟิร์ตได้เลยครับถึงผลงานช่วงหลังครับของเจ้าบ้านอย่างไอแฟรงก์เฟิร์ตเองจะมีแผ่วและสะดุดให้เห็นบ้างแต่ก็ต้องบอกว่าภาพรวมยังคงดูดีกว่าเวเดอร์เบอร์เมนและวันนี้ยังได้เปรียบครับที่เล่นในบ้านของตัวเองสถิติในบ้านเองก็ยังคงมีความน่าสนใจอยู่บ้างครับส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างเวเดอร์เบอร์เมนครับก็ต้องบอกว่าภาพรวมเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังย่ำแย่จริงครับห้าเกมหลังสุดแพ้มาห้าเกมติดๆแล้ววันนี้ยังต้องออกมารับบทเป็นทีมเยือนด้วยในบทของทีมเยือนเองก็แพ้มาสามเกมติดเลยครับกระแสวันนี้ก็เอ็นเอียงไปทางด้านเจ้าถิ่นอย่างไอแฟรงก์เฟิร์ตเสียเหลือเกินครับกับโจทย์ที่ตั้งมาครับให้ไอแฟรงก์เฟิร์ตเองครับเพียงเปิดบ้านรุ้นเบียดเอาชนะทางด้านของเวเดอร์เบอร์เมนก็แฮปปี้แล้วครับนัดมองว่าโจทย์วันนี้ไม่น่าใช่งานยากของไอแฟรงก์เฟิร์ตครับเพราะบวกกับแรงจูงใจครับปัจจุบันอยู่อันดับที่หกของตารางครับยังคงมีสิทธิ์ลุ้นพื้นที่ฟุตบอลอีกหลายรายการเพราะฉะนั้นเกมในค่ำคืนนี้ครับไอแฟรงก์เฟิร์ตเน้นอย่างแน่นอนและจะข้ามโจทย์ที่ตั้งไว้ ในวันนี้ได้อย่างแน่นอนให้เลือกเชียร์ไปที่ไอแฟรงก์เฟิร์ตได้เลยครับคู่ที่สองประจำค่ำคืนวันนี้ครับให้มองไปที่ศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ครับเป็นทางด้านของเซนต์แพทริกครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแซมร็อกโรเวอร์มองจากภาพรวมและกระแสวันนี้ครับนัดแนะนำให้เลือกมองไปที่ทีมเยือนอย่างแซมร็อกโรเวอร์ได้เลยครับก็ต้องบอกว่าผลงานภาพรวมครับเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างแซมร็อกโรเวอร์ดูดีกว่าครับช่วงหลังเองครับต้องบอกว่าเซนต์แพทริกครับวันนี้เนี่ยถึงจะได้เปรียบที่เล่นในบ้านแต่สถิติในบ้านเองก็ดูไม่ค่อยมีความน่าสนใจสักเท่าไหร่ครับเกมภาพรวมช่วงหลังเนี่ยก็ถือว่ามีแผ่วและสะดุดแบบชัดเจนครับห้าเกมหลังสุดสามารถเก็บชัยไปได้เพียงสองเกมแพ้ไปถึงสองและเสมอหนึ่งเกมครับวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านก็จริงแต่อย่างที่บอกไปครับว่าสถิติในบ้านเองดูไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่บวกกับทีมเยือนครับอย่างแซมร็อกโรเวอร์ครับช่วงนี้กำลัง top form เลยครับเก็บชัยชนะติดต่อกันมาถึงสามเกมวันนี้รับบทเป็นทีมเยือนก็จริงแต่เกมเยือนสองเกมหลังสุดครับก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้สองเกมติดเลยครับกับโจทย์ที่ตั้งมาวันนี้ครับเขามองว่าทางด้านของแซมร็อกโรเวอร์ดูเหนือกว่าครับบุกมาเอาชนะก็ happy แล้วซึ่งนัดมองว่าความเขี้ยวยังอยู่ที่แซมร็อกโรเวอร์บวกกับผลงานช่วงหลังครับที่ค่อนข้าง top form และ head to head ที่เคยเจอกันสี่เกมหลังสุดเนี่ยเสร็จทางด้านของแซมร็อกโรเวอร์หมดเลยครับเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับนัดมองว่าแซมร็อกโรเวอร์ครับจะบุกมาปิด job เก็บสามคะแนนจากเซนต์แพทริกได้อย่างแน่นอนครับให้มองไปที่ศึกฟุตบอลฮอลแลนด์ดิวิชั่นสองได้เลยครับเป็นทางด้านของเทลสตาร์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ พี เอส วี เยาวชนครับมองจากภาพรวมครับและกระแสวันนี้ครับนัดแนะนำให้เลือกมองไปที่เจ้าถิ่นอย่างเทลสตาร์ได้เลยครับถึงผลงานภาพรวมช่วงหลังของเทลสตาร์เองจะมีแผ่วและสะดุดให้เห็นบ้างครับแต่เกมล่าสุดก็ต้องบอกว่าคืนฟอร์มเก่งครับเปิดบ้านอัดอูเทคไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งและวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านและสถิติในบ้านน่าสนใจเสียเหลือเกินครับห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยและเก็บชัยในบ้านไปได้ถึงสามเกมวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมผู้มาเยือนอย่าง พี เอส วี เยาวชนที่ผลงานย่ำแย่เสียเหลือเกินครับสี่เกมหลังสุดแพ้รวดครับแล้ววันนี้รับบทเป็นทีมเยือนด้วยสถิติในการออกไปเล่นเป็นทีมเยือนก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ครับกระแสวันนี้ก็เอ็นเอียงไปทางด้านเจ้าถิ่นอย่างเทลสตาร์พอสมควรเลยครับกับโจทย์ที่ตั้งมาเพียงเปิดบ้านลุ้นเบียดเอาชนะก็ happy แล้วนัดมองว่าวันนี้ครับทางด้านของเซลสตาร์เองจะเปิดบ้านปิด job เก็บสามคะแนนจาก พี เอส วี เยาวชนได้อย่างแน่นอนครับให้เลือกมองไปที่เทลสตาร์ได้เลยครับและนี่คือสามตัวที่น่าเลือกมองประจำค่ำคืนวันนี้ครับใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็ร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยและใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดบันทึกคลิปและ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในหมู่บ้านของนัทได้เลยครับรับรองว่าในหมู่บ้านของนัท happy และสดชื่นมากกว่าหน้าช่องอย่างแน่นอนครับสายฟุตบอลสดฟุตบอลสูงไม่ควรพลาดครับทางเข้าครอบครัวทางเข้าหมู่บ้านทิ้งไว้ให้หน้าโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเดอะนัทเทพบอลขออนุญาตลาไปก่อนและเจอเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอให้เพื่อนโชคดีเฮงๆปังๆสวัสดีครับ